สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาวีรชาตินะคะ รหัสนักศึกษา 66080500416 ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงผู้คนนะคะ บริเวณตลาดใหม่ทุ่งครุ 61 นะคะ ก็คือจะมีความค่อนข้างหนาแน่น และก็มีประชากรค่อนข้างมากที่ใช้เวลาเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็นนะคะ ที่ผู้คนเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอย เนื่องด้วยแบบพื้นที่ตรงนั้นมีของกินของใช้เป็นจำนวนมากค่ะ จึงทำให้ สถานที่นะคะจะมีความแออัด แล้วก็แต่เราสังเกตพฤติกรรมของผู้คนนะคะ ก็คือจะมีความแบบรีบนะคะ ก็คือรีบซื้อของแล้วก็รีบกลับค่ะ เพราะเนื่องด้วยอาจจะเป็นอากาศที่ร้อนระอุ แล้วก็บวกด้วยกับการจราจรที่ติดขัดของตลาดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ และคุณอยู่กับดิฉันนะคะ นายเฉลิมชัยปาเกต รหัส 66080500408 ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาพูดถึงสภาพแวดล้อมบริเวณตลาด61กันนะคะ ตลาด61เนี่ยเป็นตลาดที่ประกอบไปด้วยร้านขายของกิน ขายของชำ ขายของสด ขายเสื้อผ้า และก็มีร้านอาหารริมทางบริเวณนั้นค่ะ ตลาด61เนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะคะ ก็คือเป็นตลาดใหม่แล้วก็เป็นตลาดเก่านั่นเอง ซึ่งบริเวณตรงนั้นนะคะ จะมีความทรุดโทรมเป็นอย่างมาก เพราะว่าเนื่องจากแบบอาจจะไม่ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี จึงทำให้บริเวณพื้นเนี่ย พื้นกระเบื้องนะคะ มีรอยแตกนะคะ มีน้ำขัง และก็หลังคาเนี่ยมีรูรั่วด้วย แต่ถ้าตัดเรื่องความทรุดโทรมออกไปเนี่ยก็ถือว่าตลาด61เนี่ยเป็นตลาดที่น่าเดินมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศราพึ่งสุข รหัสนักศึกษา 66080500441 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการฟังเสียงบริเวณตลาด 61 นะคะ โดยเสียงที่เราได้รับนะคะ ก็จะมีเสียงของพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังเรียกลูกค้าให้มาซื้อสินค้าของตนเองนะคะ เสียงของรถที่มีการจราจรติดขัดบริเวณริมถนนนะคะ รวมไปถึงเสียงของเหล่าผู้คนที่มาเลือกซื้อสินค้าในบริเวณนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเสียงเหล่านี้เป็นเสียงที่น่ารำคาญมาก แต่สำหรับคนที่มาสถานที่นี้จนชินแล้วก็จะไม่ได้รู้สึกน่ารำคาญอะไรค่ะ ถ้ามองในมุมมองของผู้คนที่ไม่เคยมาสถานที่นี้นะคะ จะมองว่าสถานที่บริเวณนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่มีมลภาวะทางเสียงนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวรัศมีพินทองนะคะ รหัส 60805000475 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกลิ่นบนสภาพแวดล้อมภายในตลาดทุ่งครุใหม่ 61 นะคะ ซึ่งกลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยภายในตลาดนะคะ ก็จะส่งกลิ่นอาหารที่โชยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นไก่ทอดหรือว่ากลิ่นร้านข้าวนะคะ แล้วบริเวณรอบข้างนะคะ ก็จะมีกลิ่นของน้ำเสียนะคะ และกลิ่นของท่อไอเสียค่ะทำให้ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์มากมายเข้ามาในตลาดค่ะ
และกับผมนายกิติพงศ์มีแสงรหัสนักศึกษา 66080500454 จากการที่พวกเราได้ลงพื้นที่ไปยังตลาดใหม่ทุ่งครุ 61 สามารถสรุปจินตนาการทางสังคม ถึงสภาพแวดล้อมและผู้คนรอบตัวได้ว่า ตลาดแห่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม เนื่องจากบริเวณชุมชนนี้เป็นพื้นที่ที่มีทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมอยู่รวมกันทำให้ตลาดแห่งนี้มีของกินมากมาย ที่เอื้อเฟื้อและเข้าถึงทั้งสองศาสนิกชน ให้อยู่ร่วมกันได้ อีกทั้งตลาดแห่งนี้ยังเป็นจุดพบปะของผู้คนทุกช่วงวัย เป็นจุดแวะกินอาหาร แวะทานข้าว แวะซื้อกับข้าว หลังจากเลิกเรียน เลิกงาน หรือเสร็จกิจจากหน้าที่ของตัวเอง เพื่อสร้างมื้ออาหารที่ดีที่สุดอีกมื้อหนึ่ง และยังเป็นสถานที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของลูกค้า พ่อค้า และแม่ค้าเป็นอย่างดี นอกจากจะอุดหนุนซื้อขายกันแล้ว ยังมีการถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบ และช่วยเหลือกันตามประสาคนในชุมชน ความคึกคักของตลาดสะท้อนถึงเศรษฐกิจของท้องถิ่น ที่มีการค้าขายหมุนเวียน และช่วยให้คนในท้องถิ่นมีอาชีพ รายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกด้วย
ครับและอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ นายกิติพงศ์มีแสง รหัสนักศึกษา 66080500454 ความงามที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลในตลาดใหม่ทุ่งครุ บอกเลยว่าตลาดใหม่ทุ่งครุ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากมายตลอดเวลาทำให้ปรากฏความงามที่หลากหลายออกไปตามกลุ่มคน อย่างกลุ่มแรกคือกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า ความงามที่ออกมาจากคนกลุ่มนี้คือความขยันอดทน ในการหารายได้และยืนหยัดในอาชีพค้าขายอย่างสุจริต ต่อมาคือกลุ่มของลูกค้าเป็นความงามของวิถีชีวิตที่มีความแตกต่างหลากหลายกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคนทำงานในช่วงเวลาเร่งรีบหลังเลิกงานที่กำลังหากับข้าวมื้อเย็น เพื่อหิ้วติดมือไปฝากคนที่รออยู่ที่บ้าน ที่กำลังรอทานมื้อเย็นกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา บางคนจูงมือลูกน้อย ลูกเล็กเด็กโต ออกมาซื้อของกันแสดงถึงความงดงามอันอบอุ่นในความเป็นครอบครัว หรือจะเป็นกลุ่มนักเรียนหลังเลิกเรียนที่ต่างพากันมาเดินเล่นกับฝูงเพื่อนทำให้เห็นถึงความงามด้านมิตรภาพอันสวยงามของวัยเรียน และอีกหนึ่งความงดงามที่เห็นได้จากตลาดใหม่ทุ่งครุ คือความงามในความแตกต่างทางด้านศาสนาที่อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความกลมกลืนและความเคารพซึ่งกันและกัน เนื่องจากพื้นที่บริเวณตลาดนี้เป็นชุมชนที่มีทั้งชาวมุสลิมและชาวพุทธอาศัยอยู่ร่วมกัน ร้านค้าในตลาดจึงมีอาหารฮาลาลเพื่อให้ชาวมุสลิมสามารถบริโภคได้อย่างสบายใจ และในขณะเดียวกันก็มีร้านอาหารสำหรับลูกค้าทั่วไปอีกด้วย และนี่คือความงดงามที่เกิดจากความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความคึกคักของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาในตลาดแห่งนี้อยู่ตลอดเวลา ทำให้เห็นความงดงามอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือความงดงามที่จะสะท้อนให้เห็นถึงการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจในท้องถิ่น ที่มีการค้าขายหมุนเวียนและช่วยเหลือกันของคนในพื้นที่ ทำให้คนในพื้นที่มีอาชีพ มีรายได้ และเกิดเป็นความงดงามอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าความงดงามของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาวีรชาติ รหัสนักศึกษา 66080500416 ค่ะ มาจากสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ วันนี้ก็จะมาบรรยายถึงความงามนะคะที่แบบได้ลงไปสำรวจพื้นที่กันนะคะเขาเรียกว่า ไป ไม่ได้สำรวจเหมือนว่าเราไปศึกษานะคะ ก็คือ สถานที่ที่กลุ่มหนูเลือกก็คือตลาด61นั่นเองค่ะ ซึ่งสภาพแวดล้อมที่หนูได้ไปเจอไม่ได้สัมผัสตัวเองเนี่ย คือรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่ รอบล้อมไปด้วยผู้คนมากมายนะคะ หลากหลายเพศ หลากหลายศาสนา หลากหลายแบบหลากหลายช่วงอายุเลยค่ะ ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการดำเนินชีวิตของแต่ละผู้คนด้วยค่ะ ที่เต็มไปด้วยจังหวะของการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ มารวมตัวกันที่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งแต่ละคนก็ต่างมีบทบาทและหน้าที่ของตัวเองนะคะ ที่แตกต่างกันไป ก็อาจจะได้เห็นถึงความงามความใส่ใจของการที่มาเลือกซื้อของแบบนี้นะคะ ให้คนในครอบครัวทำให้เห็นถึงความอบอุ่น ความรัก ความห่วงใยเข้ามา ซึ่งบรรยากาศของที่นี่ถือได้ว่า ถ้าโดยเรื่องของเสียงนะคะ ก็จะมีความเสียงดังอะไรประมาณนี้หน่อย ก็จะมีเสียงนู่นเสียงนี่ปะปนกันไปเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีเสียงของพ่อค้าแม่ค้าที่เจรจากับลูกค้า เสียงของรถราที่เคลื่อนไหวไปตามถนนนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นของความทรงจำกลิ่นอาหารที่ทำให้ชวนนึกถึง อาจจะเป็นเมนูโปรดที่ทำให้นึกถึงใครบางคนนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งที่เนี่ยล้วนมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะทำให้แบบ อาจจะนึกถึงช่วงชีวิตที่คุ้นเคยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัศมีพินทอง รหัส 60805000475 มาจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา
สถานที่ที่ไปสำรวจนะคะก็คือตลาดทุ่งครุใหม่ 61 ค่ะ ซึ่งบรรยากาศการจินตนาการทางสังคมถึงสภาพแวดล้อมและผู้คนรอบตัวคือ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอาจจะกำลังมองหาของกินเพื่อให้ตัวเองหรือเพื่อซื้อกลับไปให้คนที่บ้าน ไม่ว่าจะมาซื้อเองหรือโดนคนที่บ้านสั่งมา อย่างผู้หญิงมุสลิมที่ยืนข้างเสาเพื่อหาอะไรสักอย่าง คงกำลังหากระเป๋าตังค์ เพราะเพิ่งซื้อของเสร็จกำลังจะกลับแต่นึกขึ้นได้ว่ากระเป๋าตังค์หายไปไหน ที่รีบรนเพราะมีคนที่บ้านรอให้ทำอาหารให้อยู่ เพราะก็เริ่มตกเย็นแล้ว ส่วนป้าผมสีขาว ที่เดินมาจากร้านอาหาร เพราะเพิ่งได้อาหารที่สั่งไป แล้วมาจากการต่อคิวที่ระยะเวลาค่อนข้างนาน ในมือแม้จะมีของมากมาย แต่ก็ยังซื้อเพิ่ม เพราะจำนวนคนที่บ้านที่ทำให้ป้ายังอยากได้ของกินเพิ่มอีก เลยทำการมุ่งเข้าตลาดต่อ ส่วนแม่ค้าพ่อค้าส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมกำลังขายของเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัว นะคะ บางคนอาจจะมาแค่ขาย เพราะไม่มีอะไรทำเมื่ออยู่ที่บ้านเฉยๆ นะคะ แล้วก็มีนักเรียนที่เพิ่งเลิกเรียนกำลังจะหาอะไรกินกันก่อนจะกลับบ้านกับเพื่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ กลับบ้านดึกไปมากกว่านี้นะ เพราะนี่ก็เริ่มตกเย็นแล้ว ก่อนจะถึงเวลาที่จะละหมาดค่ะ คนส่วนใหญ่ที่มาเดินคิดว่าอยู่ในฐานะที่ปานกลาง เพราะของที่ขายราคาถูกจับต้องได้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศรา พึ่งสุข รหัสนักศึกษา 66080500441 มาจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ วันนี้จะมาบรรยายการจินตนาการทางสังคม ถึงสภาพแวดล้อมบริเวณตลาดใหม่ทุ่งครุ 61 ค่ะ ในสภาพแวดล้อมภายในตลาดใหม่ทุ่งครุ 61 นั้นมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา ช่วงวัยอายุ รวมไปถึงอุปนิสัยของแต่ละคนนะคะ ได้เห็นความเชื่อมโยงการมีปฏิสัมพันธ์ของผู้คนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย การทักทาย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเราได้เห็นสีสันมากมายภายในตลาด สะท้อนให้เห็นถึงความอบอุ่นภายในสังคม การทำมาหากิน การประกอบอาชีพที่สุจริต รวมไปถึงผู้คนที่มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด เช่น ศาสนาอิสลามที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่เห็นได้เด่นชัดคือ การอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ความเป็นกันเอง หรือชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย เราได้เห็นถึงความเป็นมิตร แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างมาก ได้สัมผัสถึงจิตใจของพ่อค้าแม่ค้าที่มีความทุ่มเท ความตั้งใจในการทำอาชีพของตน โดยจากการรับรู้ถึงกลิ่น เสียง และภาพ ทำให้เห็นถึงการใช้ชีวิตร่วมกัน ความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง และสังคมที่ถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ นายเฉลิมชัยปาเกตนะคะ รหัส 66080500408 ค่ะ วันนี้ก็จะมาสรุปจินตนาการจากการที่ได้ไปสำรวจพื้นที่ตลาด61นะคะ จากการที่ได้ไปสำรวจพื้นที่ของตลาด61เนี่ยทำให้ตนเองเนี่ยรู้สึกว่าตลาดเนี้ยมันมีความคล้ายคลึงกับตลาดแถวบ้านของตนเองในต่างจังหวัด ซึ่งมันจะมีอารมณ์แบบว่าความเก่าแบบคลาสสิกบางอย่างแบบเช่นแบบว่าแม่ค้าขายผักค่ะเขาก็จะตั้งแผงผักเรียงกันเป็นแถวๆร้านขายของสดก็จะมีการวางอาหารเนี่ยเป็นกองๆอีกทั้งนะคะยังมีคุณยายเนี่ยแบบว่าทำกับข้าวเนี่ยขายเป็นหม้อๆเป็นถาดๆแล้วเอามาวางเรียงไว้ซึ่งมันทำให้ตนเองอะค่ะที่ได้ไปเดินในตลาดนั้นรู้สึกว่าเออเนี่ยมันแบบว่ามันให้อารมณ์คล้ายกับตลาดแถวบ้านเรา แต่เนื่องด้วยนะคะมันเป็นตลาดที่มีของกินของใช้เยอะก็จริงแต่ว่าสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นน่ะค่ะมันไม่เอื้อต่อการที่แบบว่าเราจะอยู่ที่นั้นในแบบว่าเวลาที่นานๆอาจจะเหมาะกับการที่ไปเลือกซื้อของกินแล้วกลับเลยแต่ไม่เหมาะกับการนั่งทานกินมากกว่าเพราะว่าต้องยอมรับค่ะว่าพื้นที่ณตรงนั้นน่ะค่ะมันเป็นชุมชนที่แออัดแล้วก็การสัญจรบนถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบติดเลยทีเดียวมันทำให้ตนเองรู้สึกว่า มันก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศและมลภาวะทางเสียงเป็นอย่างมากจึงทำให้ ตนเองเนี่ยรู้สึกว่ามันควรเป็นตลาดที่ไปหาอะไรกินแล้วกลับดีกว่าเป็นตลาดที่ไปเดินเที่ยวนานๆเลยค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ